ดีครับ ไอ้อ้วนถึงแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยพี่เปาอยู่ไหน พี่เปาอยู่ไหน
เขาฝากซื้อนะเขาฝาก
โอเค ถุงละ5ค่ะ นะครับขายของเลยนะครับ เขาขายของอยู่ครับเพื่อนๆ <laughs> ล่าสุดอั่งเปาเป็นพ่อค้าขายขนมแล้วนะครับ <laughs> บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
ป้า